เขาอยู่กันมา 2-3 ปีแล้วนะไม่ได้เพิ่งทำนะ เขารู้ว่าโน้ตฮาว ของกลุ่มบอส คนที่เป็นเจ้าของ call center เนี่ย ทำยังไงเอาโน้ตฮาวเลยนะมาตั้งเองโดยการจ้าง โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันเพื่อที่จะเอาเป็นลิงก์เหล่านี้ไปหลอกคนที่เป็นคนไทยแทนที่เขาจะไปนั่งรับ 3% เขาก็เลยกลับมาเมืองไทยเพื่อจะเริ่มธุรกิจนี้
ไปทำงานแบบเนี้ย ไปทำนาบนหลังคนนะคือไปกินไปได้เงินดีแต่ ไปหลอกคนไทยด้วยกันนะครับอันนี้ผมก็คิดอยากให้คิดเรื่องหลักคุณธรรมนะครับว่าการทำอะไรที่ไปหลอกชาวบ้านเขาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งดีอยู่แล้วนะครับก็อย่าไปทำนะครับ ส่วนคนที่ถูกหลอกไปนะครับถูกหลอกไปไม่ได้ตั้งใจไปทำ call center หรือ scammer นะครับอันนี้ก็อยากให้หาหนทางแจ้งมาทางเจ้าหน้าที่นะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลางหรือหน่วยงานใดก็ได้นะครับทางเรายินดีจะช่วยเหลือนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะไปช่วยกลับมาให้ได้ครับ
แอปพลิเคชันโปรแกรมนี้เป็นระบบแปลงใบหน้ามนุษย์ให้กลายเป็นคนใหม่คล้ายโครงใบหน้าเดิมจริงของรูปโปรไฟล์ในลักษณะอวตารที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไทยกลุ่มนี้จ้างนักโปรแกรมเมอร์ที่คิงโรมันเขียนด้วยจำนวนเงิน 60,000 บาทเพื่อนำมาใช้หลอกคนไทยด้วยกันเองอีกที
พวกนี้คือกลุ่มคนที่เขาอยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้ว เขาเริ่มต้นจากการ ไปเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์อยู่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน นะครับแล้ว ก็อยากจะได้รายได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าการเป็นแอดมินเนี่ย ออนไลน์เว็บออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นเงินเดือน fix ใช่ไหมครับแต่ว่าการที่ขยับไปอยู่อีกออฟฟิศหนึ่งซึ่งอาจจะอยู่ในบริเวณเดียวกันหรืออยู่ใน area เดียวกันคนพวกนี้เหมือนกลุ่มคนที่ทำธุรกิจเทาอยู่แล้ว เขาก็จะขยับตัวเองขึ้นไปอยู่ใน งานที่มันมีค่ารายได้เยอะกว่าเพราะอย่าง call center หรือว่าหลอกลงทุนหลอก hybrid scam อะไร romance พวกนี้ มันนอกเหนือจากเงินเดือนที่เขาได้สมมติ 30,000 อย่างแอปเท่าที่ผมทราบอย่างเว็บ แอดมินเว็บพนันก็ 15,000 เองแต่ถ้ามา call center 30,000 ไม่ และอีก 3% จากการหลอกแต่ละครั้งมันทำให้รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยมันสูง อาจจะถึง เกินกว่าแสนบาทขึ้นไปต่อคน ก็ทำให้คนนี้ก็เปลี่ยนไปทำธุรกิจแบบนี้ พอเปลี่ยนไปทำเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือว่าเขาก็ยอมรับกับเราตรงๆว่า หลอกมาเขาหลอกเฉลี่ยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่กันมา 2-3 ปีแล้วนะไม่ได้เพิ่งทำนะ เขารู้ว่าโน้ตฮาว ของกลุ่มบอส คนที่เป็นเจ้าของ call center เนี่ย ทำยังไง เขาก็เลย ไปคัดลอกมาเอาโน้ตฮาวเลยนะมาตั้งเองโดยการจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมแอปพลิเคชันเพื่อที่จะเอาเป็นลิงก์เหล่านี้ไปหลอกคน ที่เป็นคนไทย ครับโดยที่เขาหวังว่าเขาไม่อยากรับ 3% จากบอสจีนแล้วเขาอยากจะมาหุ้นกันเลยโดยในเคสเนี้ยเขาหุ้นกันเลย34คนก็มี4คน30 30 20 20ก็เป็น100พอดีแทนที่เขาจะไปนั่งรับ 3% เขาก็เลยกลับมาเมืองไทยเพื่อจะเริ่มธุรกิจนี้
สุรพงษ์และทิพวรรณปัญญาวัยผู้ต้องหาสองสามีภรรยานับเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่เคยทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาจนมีความชำนาญมากตอนอยู่ที่นั่นสามารถทำยอดเงินได้เดือนละกว่า100ล้านบาทแต่เมื่อเกิดความชำนาญจึงมีความโลภไม่อยากได้เพียงส่วนแบ่ง 3% จากกลุ่มคนจีนสีดำจึงหวังผันตัวมาเป็นนายตัวเองเพื่อที่จะได้รับเงินเต็มๆระหว่างที่ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาจึงแอบเก็บข้อมูลรูปแบบสคริปต์ต่างๆของชาวจีนโดยได้เลือกรูปแบบที่คิดว่าสมบูรณ์เก็บติดตัวไว้และได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากนั้นก็ได้เริ่มทำกันเองภายในประเทศโดยร่วมกับพวกที่อยู่ในห้องอีก3คนกลายเป็น Start Up คอลเซ็นเตอร์รายแรกๆของเมืองไทย ส่วนแบ่งรายได้ที่ได้จากการหลอกลวงคนไทยจะแบ่งคนละ 20-30% แต่กลุ่มขบวนการนี้ทำได้เพียง2เดือนก็มาถูกตำรวจจับได้เสียก่อน ทีมนักวิเคราะห์แผนประทุษกรรมของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือ PCT ได้วิเคราะห์ข้อมูลพร้อมเปิดเผยว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มใหม่เกิดขึ้นในข้อมูลระบบการรับแจ้งความออนไลน์ที่ชักชวนคนไทยให้ลงทุนและทำภารกิจภายใต้บริษัทที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงโดยใช้ชื่อว่า e-shipping shop จากนั้นจึงแกะรอยขบวนการแก๊งนี้จนทราบว่าอยู่ในประเทศไทยและสถานที่ตั้งก่อนนำกำลังบุกทลายภายในคอนโดย่านตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีผู้ร่วมขบวนการภายในห้องจำนวน4คนสามารถตรวจยึดคอมพิวเตอร์ได้3เครื่องโทรศัพท์มือถือจำนวน9เครื่องสมุดบัญชีจำนวน5เล่มและซิมการ์ดโทรศัพท์จำนวน38อัน
ไม่แตกต่างเลยครับมันก็เหมือนเดิมเลยคือหลักจิตวิทยาเขามีอย่างเดียวคือจีบกันก่อน คือจีบกันก็คือแชทคุยกันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งไว้วางใจแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบผู้หญิงสวยเขาก็ จะสร้างโปรไฟล์ หน้าของเขามาให้เป็นผู้หญิงสวยแล้วก็ผู้ชายก็จะเข้าไปจีบถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะสร้างโปรไฟล์มาเป็นผู้ชายหล่อ อะไรเงี้ยก็จะชักชวนลงทุนเพื่อให้คุยกันก่อนเพื่อจีบกันก่อนเขาใช้เวลาจีบเป็นเดือนนะ แล้วก็พอเริ่มไว้วางใจแล้วก็จะเริ่มชักชวนลงทุน การชักชวนลงทุนเนี่ยคือพอจีบเนี่ยมันก็ตามหลักเขาเลยคือหลอกให้หลงรักก่อนนะสมัยก่อนก็จะเป็น romance scam ที่เราพบไปแต่ตอนนี้มันจะเป็นเข้ามา call center หมดแล้วก็หลอกให้รักพอรักเสร็จแล้วก็เริ่มไว้วางใจกันแล้วก็ชักชวนลงทุนตอนชักชวนลงทุนเนี่ยเขาใช้ระบบอย่างนี้ครับคือหลักการทำให้โลภ
อีกหนึ่งแผนประทุษกรรมที่แยบยลจนทำให้เหยื่อหลงเชื่อ คือมีหน้าม้าแซงลงภาพสลิปการโอนเงิน ทำทีว่าได้รับเงินจริง แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นสลิปการโอนเงินปลอม เมื่อเหยื่อเห็นคนในกลุ่มได้รับเงินโอนจริง ก็จะเกิดความโลภและยอมโอนเงินลงทุนได้ในที่สุด และเมื่อเหยื่อโอนเงินแล้วจะทำทีแสดงข้อมูลในโปรแกรมโชว์ยอดรายได้ให้เหยื่อเห็น แต่หากเหยื่อต้องการจะถอนเงินจะไม่สามารถถอนได้ โดยจะอ้างว่าเหยื่อทำผิดวิธี และจะชักชวนให้ลงทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รูปแบบการวางระบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ เป็นรูปแบบเดียวกับหลายๆแก๊งที่ตั้งออฟฟิศอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน แต่กลุ่มนี้สามารถรวบรัดระบบต่างๆไว้ภายในห้องห้องเดียว ด้วยคอมพิวเตอร์เพียง 3 เครื่องเท่านั้น และใช้คนจัดการเพียง 4 คน ซึ่งมีทั้งการทำระบบหลังบ้าน ระบบการแบ่งห้องไลน์การสนทนา
เขาก็จะดึงเข้าไปในห้องที่ มีคนที่อ้างว่าเป็นคนกลุ่มลงทุนด้วยกัน นะครับโดยที่จริงๆแล้วมีเหยื่อแค่คนเดียว ไอ้ที่เหลืออีก10คนจะมีอาจารย์คนหนึ่งและที่เหลือ 8-9 คนเนี่ยก็จะเป็นหน้าม้า ก็อาจารย์ก็จะแนะนำวันนี้คุณถ้าลงทุนแผนนี้ได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้โดยที่หน้าม้าก็จะส่งสลิปอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์แนะนำผมเมื่อวานเนี่ยผมได้เงินมาแล้วเขาก็จะ make สลิปปลอมขึ้นมาโชว์ให้เหยื่อเนี่ยซึ่งอยู่ในกลุ่ม หน้าม้าทั้งหมดเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมีคนในกลุ่มเราได้รายได้จริงๆด้วย ก็จะเพิ่มการลงทุน แต่ถ้าเขาช่วงแรกๆเขาก็จะให้โดยให้เห็นว่ามีรายได้ตลอดแต่เขาจะไม่ให้ถอน หรืออาจจะให้ถอนแต่เป็นจำนวนเขาจะโอนเงินคืนไปในจำนวนน้อยมากเช่นหลักร้อย แต่พอเริ่มรายได้เยอะปุ๊บเขาก็จะอ้างว่า คุณทำผิดหลักเกณฑ์ขั้นตอนนี้เพราะขั้นตอนที่เขาเขียนระเบียบ procedure เนี่ยเยอะมากถ้าคุณผิดหนึ่งคุณต้องแก้ โดยแก้ก็คือประมาณว่าคุณต้องปลดล็อก ระเบียบข้อ1ข้อ2ซึ่งการปลดล็อกแต่ละรอบต้องจ่ายตังค์ <laughs> ต้องโอนไปเรื่อยมันทำให้ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยคือสติมันหายไปไงสติมันหายเพราะว่าถูกความโลภแล้ว อยากได้คืนเนี่ยมันบดบังความคิดเรามันก็เลยลากยาว จนบางทีต้องไปหยิบยืมคนอื่น ผมไม่รู้ว่าเขาจ้างคนไทยหรือคนประเทศอะไรเนื่องจาก มันน่า จะใช้หลายส่วนนะครับครับเขาเป็นโปรแกรมเมอร์เขาดูแลทั้งระบบหน้าบ้านหลังบ้านของซอฟต์แวร์ตัวนั้น
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็คือซื้อระบบเขามาไว้ที่เมืองไทย
ใช่ใช่ เขาจ้างเขียนเลยเขาจ้างเขียนเลยเพราะเขาจะไม่ซ้ำกับที่คนจีนทำ
อ๋อ
ใช่เขาก็จะไม่ เพราะว่ามันเอามาไม่ได้เพราะนั่นมันก็คือเขาก็มีบริษัทของเขามันเป็นบริษัท
อืม
ครับ เขาก็จ้างเขียน
แล้วคือที่นี่ทำกันสี่คน
ใช่นี่ก็คือเพิ่ง start up จริงๆครับ <laughs> คือเขาเพิ่งมาเริ่ม ใช่
อืม
ครับเนื่องจากว่าข้อมูลทางการสืบสวนมันยังได้กลับมาไม่หมดนะครับมีอยู่ระหว่างส่งการตรวจสอบ
ค่ะ
เขาถามเนี่ยก็ได้เฉลี่ยวันละคนหรือ2คน ก็รายได้ก็น่าจะวันละ 8,000 ถึงที่ผมดูยอดโอนนะ 8,000 ถึง 20,000 ต่อคน
ผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 จึงขอเตือนประชาชนคนไทยที่ว่างงานและกำลังตัดสินใจไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านให้ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดเพราะส่วนใหญ่แล้วมักเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเมื่อใดที่เข้าไปร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วการที่จะกลับเข้าประเทศจะกลับมาในฐานะอาชญากรไม่ใช่ผู้เสียหายหรือเหยื่ออีกต่อไป
อ๋ออันนี้คือปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอย่าลืมว่ากฎหมายที่ให้อำนาจผมทำงานก็เป็นกฎหมายอาญาวิทยาในไทยใช่ไหมแต่ละประเทศเขามีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง เราก็ทำได้ถ้าในกรณีไม่มีการกฎหมายข้อตกลงเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือกฎหมายพิเศษอื่นเนี่ยในช่องทางการส่งพยานเอกสารเนี่ย เราก็ต้องใช้การขอความร่วมมืออย่างเดียวซึ่งปกติเนี่ยประเทศที่อยู่ในอาเซียนด้วยกันนะเขาให้ความร่วมมืออยู่แล้วเพราะว่าถือว่าเป็น unity เดียวกันเพราะว่าเราเป็นคนภูมิภาคเดียวกันเขาก็จะให้ความร่วมมือแต่ว่า มันก็มีกรอบจำกัดเช่น เขาจะส่งพยานหลักฐานให้ไม่ได้ส่ง ผู้ต้องหาคนอื่นซึ่งไม่ใช่คนไทยเนี่ยเขาก็ไม่ส่งให้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้มันก็ทำให้แล้วถ้าผู้ต้องหาเราคนของเราที่เราอยากจะจับอย่างไรเนี่ยไม่มีหมายจับอย่างนี้แล้วกันไม่มีหมายจับเขาก็จะบอกว่าเขาจะไม่สามารถดำเนินการให้ได้ ทั้งที่จริงๆเราก็อยากจะขอร้องให้เขา ก็ไม่ต้องมีหมายหรอกพี่ช่วยจับคนไทยที่หลบหนีเข้าเมืองให้มาได้ไหมแค่นั้นแหละเพราะจริงๆปัญหาวันนี้ก็คือคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่หลบหนีเข้าเมืองทั้งนั้นแต่เขาก็ จะช่วยเราเฉพาะที่แบบมีเรื่องที่เป็นคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วมีหมายจับ
เพราะปัจจุบันนี้แก๊งก่ออาชญากรรมเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่เหยื่อกลุ่มใหม่ โดยเฉพาะคนวัยหนุ่มสาวที่มีการศึกษาดี มีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์และภาษา กลุ่มแรงงานมีทักษะ จึงมีความสามารถช่วยก่ออาชญากรรมทางโลกออนไลน์ได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น romance scam hybrid scam การฉ้อโกงเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล การฟอกเงิน ไปจนถึงการพนันอย่างผิดกฎหมาย แอปพลิเคชันกู้เงิน ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และมีนายทุนเป็นกลุ่มคนจีนสีดำทั้งสิ้น โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน